สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวอุดรในแดนปลาดิบนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงเห็ดนะคะ ไปเจอเห็ดฟางที่ดองกิมานะคะ โอ้ยอยากกินมากเลยซื้อมานะคะ จะแกงเห็ดใส่หน่อไม้นะคะ นี่นะคะเราก็จะมีน้ำแบบน้ำยานางกระป๋อง แล้วก็เห็ด เห็ดฟางนะคะ เห็ดฟาง แล้วก็มี เห็ดไม่เยอะก็ใส่นะคะตะเกียนโค หน่อไม้ญี่ปุ่นนะคะ ว่าจะใส่เห็ดเข็มไปด้วย ก็จะมีพริกปลาร้าน้ำปลาผงชูรสนะคะ ทำกันเลยค่ะ แกะออกจากกระป๋องเสร็จนะคะ แล้วก็มาล้างทำความสะอาด ให้ เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เห็ดฟางนะคะ แกะออกจากกระป๋องล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาหั่นนะคะ ต่อไปหน่อไม้ก็เหมือนกันนะคะ แกะออกจากถุงแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาหั่นนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำกระป๋อง น้ำย่านางแล้วก็แกะใส่หม้อเลยนะคะ อันนี้ก็จะแช่ข้าวนะคะทำข้าวข้าวเบียร์นะคะ หนูก็หมูก็ใช้ข้าวของญี่ปุ่นเลยนะคะ ข้าวเจ้าของญี่ปุ่นเลย จะมีนะคะ เนี่ยค่ะเตรียม หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ผงชูรส น้ำปลาปลาร้า แล้วก็พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวรอน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วค่อย ใส่ของลงไป ตั้งน้ำไว้นี่กำลังเดือดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอน้ำย่านางเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ตะไคร้กับหอมแดงค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ ใครชอบโขลกก็โขลกนะคะ ของก็จะสะดวกแบบนี้นะคะ ก็คือใส่ลงไปเลย แล้วก็โขลกแต่ ข้าวเบียร์นะคะ เดี๋ยวรอน้ำให้เดือดนิดนึงนะคะ แล้วค่อยใส่เติมเกลือลงไปนิดนึงนะคะ น้ำกำลังเดือดเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็จะใส่เห็ดเข็มลงไปนะคะ ตามด้วยเห็ดฟางที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ชูเทลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ เราเทน้ำออกก่อนเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดแล้วเราตักใส่ถ้วยไว้รอใส่นะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ กำลังเดือดได้ที่เลยค่ะ ก็ใส่ ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ น้ำกำลังเดือดได้ที่เลยค่ะ ใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อย อืม กลิ่นหอมกำลังดีเลยค่ะ ข้าวที่โขลกไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เรา จะคนเอาน้ำคนตรงนี้ก่อน ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกรอบแล้วค่อยมาชิมกันนะคะ เดี๋ยวไปเก็บผัก ใบแมงลักมาใส่ ก่อนยกหม้อลงนะคะ เก็บใบแมงลักกัน อากาศหนาวแล้วมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ เก็บใบแมงลักไปใส่แกงเห็ดใส่หน่อไม้กันค่ะ เก็บมาพอเป็นกิ่งค่ะ แล้วนำมาล้างนะคะ เตรียมใส่ แกงเห็ดกันค่ะ ด้วยใบแมงลักนะคะ ใส่ใบแมงลักลงไป รอน้ำเดือดแล้วค่อยรอชิมกันอีกรอบนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว ลองชิมดูรสนะคะว่าขาดอะไรไปหรือเปล่า เสร็จแล้วนะคะ เตรียมตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเห็ดฟางใส่หน่อไม้ เป็นไงกันบ้างคะ น่าทานไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ตักเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเมนูวันนี้ แกงเห็ดฟางใส่หน่อไม้นะคะ ของแม่บ้านญี่ปุ่นสาวอุดรในแดนปลาดิบ คลิปหน้าบุ๋มบิ๋มจะพาไปทำเมนูอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ありがとうございます。さようなら。またね。บ๊ายบาย。